สวัสดีครับผมนายจิรศักดิ์หอมอุดมตำแหน่งช่างเทคนิคฟอร์ดขอนแก่นสหชัย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mr.Ford ดูแลรถ by ฟอร์ดขอนแก่นสหชัยรายการที่จะมาแนะนำการใช้รถยนต์ฟอร์ดของท่านรวมถึงการบำรุงรักษารถยนต์ของท่านให้มีประสิทธิภาพที่ดีสำหรับคลิปนี้เรามี 6 เทคนิคดูแลรถยนต์ช่วงหน้าฝนมาแนะนำครับ การขับรถฝ่าฝนทำให้เกิดปัญหากับตัวรถบ่อยๆ ไม่ว่าจะภายในหรือภายนอกมาดูกันว่าเคล็ดลับดูแลรถหลังฝนตกยังไงกันบ้างนะครับผมข้อ 1 ใบปัดน้ำฝนการขับรถในหน้าฝนนั้นทัศนวิสัยคือสิ่งสำคัญมากครับโดยเฉพาะในช่วงที่ฝนตกหนัก หากระบบปัดน้ำฝนไม่ดีอาจทำให้การขับขี่ลำบากจนเกิดอุบัติเหตุได้ข้อ 2 น้ำฉีดกระจกเราควรตรวจสอบสม่ำเสมอดูแลโดยการเปิดฝาโปรงหน้ารถดูระดับน้ำฉีดกระจกไม่ให้เหลือน้อยจนเกินไป หรือจัดการเติมให้พร้อมสำหรับการใช้งานอยู่เสมอข้อ 3 ระบบเบรกในหน้าฝนระบบเบรกเป็นสิ่งสำคัญไม่ควรมองข้ามเพราะความบกพร่องของระบบเบรกทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายจึงต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษ เราควรเช็คน้ำมันเบรกผ้าเบรกทุกๆ 15,000 กิโลตรวจสอบว่าการทำงานของเบรกได้ปกติหรือไม่หากพบความผิดปกติเช่นเบรกลึกเบรกมีเสียงดังเบรกแล้วดึงซ้ายขวาควรนำเข้ารถตรวจสภาพทันทีข้อ 4 ลมและสภาพยางรถยนต์ใครที่รู้ว่ายางรถยนต์ที่เรากำลังขับอยู่มีอายุใช้งานมากกว่า 3 ปีขึ้นไปควรตรวจเช็คให้แน่ใจว่าเนื้อยางยังไม่เกิดการเสื่อมสภาพหากตัวยางมีความยืดหยุ่นน้อยลงจะส่งผลให้การเกาะถนนลดลงและเกิดการลื่นไถลได้เมื่อมีการเบรกแรงๆนอกจากนี้ควรเช็คว่าดอกยางของเรามีความสูงไม่ต่ำกว่า 2.5 มิลลิเมตรเพราะหากดอกยางสูงไม่เพียงพอประสิทธิภาพในการรีดน้ำออกของดอกยางจะลดลงทำให้เสียการทรงตัวเมื่อวิ่งผ่านถนนที่มีน้ำขัง ข้อ 5 ไฟสัญญาณรอบตัวรถเพื่อลดโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุในช่วงหน้าฝนเราควรตรวจสอบสัญญาณไฟต่างๆว่าสามารถทำงานได้อย่างครบถ้วนหรือไม่โดยเฉพาะไฟหน้าเช่นไฟต่ำไฟสูง ไฟเบรกไฟตัดหมอกไฟฉุกเฉินไฟเลี้ยวไฟถอยหลังทุกหลอดล้วนสำคัญต่อการขับขี่เป็นอย่างมากซึ่งอาจจะทำให้รถที่ขับตามมาไม่เห็นสัญญาณไฟของเราหากพบว่าไฟดวงใดดวงหนึ่งไม่สมบูรณ์แนะนำให้แก้ไขโดยด่วน ข้อที่ 6 ขับช้าๆใจเย็นๆและมีสติเมื่อรถยนต์ได้พร้อมแล้วปัจจัยสุดท้ายก็คือการขับขี่อย่างปลอดภัย โดยในช่วงฝนตกหนักเราควรปรับความเร็วให้เหมาะสมไม่ขับจี้ท้ายคันหน้าจนเกินไปและไม่ควรเหยียบเบรกกระทันหันเพราะตัวรถอาจลื่นไถลได้ แนะนำให้ลดความเร็วโดยใช้เกียร์ต่ำและค่อยๆเหยียบเบรกจะดีที่สุด หากทำได้ตาม 6 หัวข้อนี้ก็จะสามารถขับขี่ได้อย่างปลอดภัยพร้อมเดินทางได้ทุกๆวันแล้วครับ สำหรับคลิปหน้า เราจะมีหัวข้ออะไรดีๆมาแนะนำฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเรื่องฟอร์ดต้องยกให้เราดูแลเลือกฟอร์ดเลือกสหชัย